หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลได้จริงไหม วันนี้เรามาพิสูจน์กัน Smart Home Unbox วันนี้ขอเสนอ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาล ยืนยันด้วยใบรับรองของ Smart Home เลยนะ ว่าลดน้ำตาลในข้าวได้จริง ๆ และยังลดแป้งได้ถึง ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ฟังแล้วเนี่ย ใครเป็นสายรักสุขภาพหรือว่าดูแลตัวเองอยู่เนี่ย บอกเลยว่าต้องมีนะ ขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียว อย่างแรกเลยต้องเทน้ำสะอาดลงหม้อสแตนเลส ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือการที่เอาข้าวที่เราซาวน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวอีกใบที่มีรูอยู่ ขั้นตอนที่ สาม แค่เติมน้ำสะอาดเพิ่มเข้าไปในหม้อให้เห็นว่าน้ำมันท่วมข้าวแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายง่ายมากๆนำข้าวของเราลงไปในหม้อ และปิดฝากดปุ่มลดน้ำตาลได้เลย และกดปุ่มสตาร์ทซึ่งหม้อหุงข้าวของ Smart Home เนี่ยบอกเลยว่ามีกำลังไฟฟ้าถึง เก้าร้อย วัตต์ ตั้งเวลาทำงานล่วงหน้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถอุ่นหรือนึ่ง หรือจะทำซุป ทำโจ๊ก ทำเค้ก หรือโยเกิร์ตก็ได้ตามที่ต้องการ แล้วก็ยังมีทัพพีและถ้วยตวงให้มาด้วย พอข้าวสุกเราก็จะได้ข้าวสวยของเราตามที่ต้องการ ใครสายรักสุขภาพหรือเป็นเบาหวานเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีเครื่องนี้นะ พอขอแอบกระซิบว่าราคาน่ารักมาก แล้วรับประกันถึง สาม ปีเลยนะ
Smart Home.